สวัสดีครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมารับชม ล็อกกี้ยางพันครับยางเก้า เดี๋ยวพาไปลองก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมาตรวจสภาพไปวันโชเฟอร์สตาร์ท
ครับได้บ่ว่าติ
ไม่
ย่านอยู่โก
ตาตัว รถต่อใหม่ได้ประมาณไม่เกินสักเดือน ประมาณสี่เดือน ประมาณสี่เดือนประมาณนี้ต่อใหม่ครับ ใช้งานมาเล็กน้อยบ้างเล็กน้อย เดิมทีเป็นรถตู้คอนเทนเนอร์ครับหกล้อยางเก้า เดี๋ยวพาไปลองก่อนครับ ทำสีใหม่ ชนย้ำสีขาว ทรงหล่อครับคันนี้ทรงดี เดี๋ยวพาไปลองก่อนเดี๋ยวค่อยบอกราคา อ้วนอ้วน ยกดำเดี๋ยวลงไหมด้วยยกดำโชว์ด้วย ยกดำขึ้นแล้วก็ลงให้ดูหน่อย อ่า ต่อใหม่แล้วครับ เจ้าของ ฝากขายครับผม ลง ทิ้งลงเลยทิ้งลงเลย วันยังไม่รู้ระบบ เอามันเห็นอย่างอยู่ก็ว่าทิ้งลงอ่ะ เอาดำลง อ่าไปไปลองกัน เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียด ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Isuzu หก หกอ่าหก หก บี ดี หก บี ดี ครับ หก บี ดี หนึ่ง ร้อยหกห้าครับ จิฟฟี่เขาเรียกว่าจิฟฟี่กระเทย อ่ะไป วันพาไปลองนี่ แม่งพวกมาเลยติดโผวะล่ะ
ว่าติดว่าติดทำอ่ะ
แฟบด้วนแฟบด้วน
ติดทำติดทำก็ติดโผเลย
ว่าติดโผดิ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าขาเบรกแบบธรรมดาครับจิฟฟี่กระเทย หัวหัวหัว นิ่มปะ
นี่อะไรครับแบบ
เออบอกแลมโบ
นั่นโบ
แลมโบอดีตแลมโบ
ตอนนี้ก็สามแผ่นแล้ว
สภาพภายในก็เดิมดีครับ เดิม เจ้าของฝากขายก็เลยมารีวิวให้ครับ รถคันนี้อยู่ที่มหาสารคามครับผม
แก่ดิ
ยางเก้า รถใช้วิ่งประมาณ วิ่งงานตัวเองต่อมาได้สี่เดือนก็วิ่งงานตัวเองบ้างครับหินคุก ใช้ทอยหินคุกไปลงตามหน้างานต่างๆครับ อ่ะจวด
ไม่ขึ้นเด็
ไม่ขึ้นมันปะเออ
ตอนเริ่ม
วัดรอบบ่มีดอกรุ่นเนี่ย แอร์คือบ่เปิดน้ำยาเลย เปิดไป
มันบ่เย็นมันไปจอดโดน
จอดโดนดิ
ไฟฟ้านะ
คันนิ่มปะ
ไฟฟ้า
เออ
อารมณ์มัน
ขาล้มดิ
นั่น
โต๊ะ คาดลม ภายในก็เดิมๆหาเกียร์
ห้าเกียร์ ห้าเกียร์ แอนห้าเกียร์ตรงรุ่น
ห้าเกียร์
แหละ
บ่ได้หาเกียร์ไหม
ต้องเป๊ะเลย
อาจบังดู พาแหลนเร็วๆมาดู
ก็มีควันมา มีเบอร์สิบวะ
ฮะ <laughs> มันน่วงดิ มันน่วง ตัวเดิมๆมันบ่ได้ดีแบบปิดแอร์ไปสักก่อน เออ แอร์บ่เย็นหรอกเพราะว่ายังไม่เติมน้ำยารถจอด น่าจะจอดมานานแล้ว
แล้วก็นิ่มเลย
อะ
สำหรับเราขี่ผมว่ามันนิ่มอยู่เลย
นิ่มแล้วเนาะถ้าคันนั้นยังนิ่มไหมคันเขียวไหมตัวเด็กครับเชียวบ่ เขียวนิ่มยังนี่ มันเขาซื้อมาเต็มโตมันหรอว่าตัดที่รถดำมันเลยนิ่มมันบ่ได้มาแปลงเนี่ยแปลงหยังมันเลยนิ่ม หามันกลับรถซะ เนี่ยกลับเดินวัดเนี่ยพวงมาลัยเบาวะ
เอา
เกียร์เขาง่ายพวงมาลัยเบาคาดนิ่มเบรกดีดี แน่แน่แน่นั่นแหละถ้าว่าอยู่ดีก็ดีเอียกแล้วนั่นมันวนหน่อยคือว่าวนหมด
ตรงไหนข้างหลัง
เกี่ยวเสาเขาไปน้ำซะ
แต่พอเลยว่าครับเรา
คือบ่ถอยรถเพราะกระเทือน เออนั่นเด้ ถ้าบิดบ่เนาะเลี้ยวได้หลายบ่
งูหลาย
อู้ หลาย ลงหอดทางหลายคัก
เอ๊ะดีมันเติมเห็นยังวะ
ลงหอดทางวะหลายคัก สภาพถือว่าเดิมๆครับ
เดิมเดิม
เดิมๆเลย ครับ บ่เมื่อยเนาะคันรถเดิมๆเนาะมันบ่เมื่อยมันบ่มีหยังดัดแปลงโนเกียเข้าง่ายๆเลย
บ่หมด
ว่านะโชว์เบิดปี <laughs> เบิดแล้วเนี่ย หาเกียร์แล้วเบิดโปรแล้ว
มันถึงเหมือนมันไม่เกียร์สามเลยเนี่ย
หา หาเกียร์แล้วนี่แหละเกียร์หา ผมเบิ่งนะมันดีแลนแปดสิบเลยไหม อัดด้วยอัดได้มันได้ร้อยด้วยได้ปะ
หกสิบแบบนี้
เออได้ร้อยปะ ใส่เวลาระยะไว้ระยะทางไกลอยู่ด้วยก็จะขึ้นร้อย วาย อ่ะโอ้ยมันขึ้นเร็วอยู่ที่วันไม่ยินระวังนะเจ้าพ่อเย อ่ะเอาเอา เออ เออ
ไอ้วะเอาวะ
เอาวะได้ปะ แปดสิบแล้วแปดสิบแล้ว
ไอ้วะ
เอาละ
ร้อย
ร้อยอยู่หรอครับไม่เป็นรถล่อง
เอาเรื่องอยู่
หาหาเกียร์ได้ก็เรียนดีเลย
อีก ครับดีดิ มาลองว่ะ
บอบอตัวครับกันว่าดีก็ดี
มาสนใจได้ป่ะอ้าว
เดี๋ยวพาไปรีวิวดูเครื่องดู อ่าใต้เชสซี อันนี้ซื้อพร้อมโอนเลยนะครับ เอกสารครบครับผม เอาห่วยห่วยห่วย เกียร์ได้ละครับ
ลงลงลง
อันนี้เกียร์สามนี่นี่เกียร์สามนี่นี่
ใช่ครับต้องเกียร์ไหมแบบ อันนี้ใช่เลยวะเนี่ย
ยกดำนี่นะ โอ้
ต้นแล้วเนาะ
แน่นอนเดี๋ยว
ไม่เบรกไม่พร้อมเนี่ย
ฮะ อยู่บ่เบรกมือ ของบีดี ร้อยหกห้า โอ้ดำชันดีองศาได้ครับ ยกหัวหน่อยยกหัวหน่อย แบตเตอรี่ใหม่ ชอบแต่ไม้รองดำนี่แหละไม้ประดู่สุดยอดเลย เจ้าของเขาสรรหาอะไรมาใส่เองครับ กระบอกหกตัน แกนแปดสิบมิล นะครับ มา แน่นอนแต่ว่าเครื่องไหม โอเคเลยครับ ใช้ได้นานอยู่ เครื่องพวกนี้มันจะเป็นเสียงแบบนี้แหละ มันจะเป็นเสียงมาตรฐานของเขาเลยเครื่องตัวนี้ เครื่องแห้งดีใต้หัวก็ไม่ผุ สภาพดี ไม่ผุไม่อะไร แน่นอนแน่นอน แล้วสวิตช์ป่ะนี่ เฮ้ยเครื่องดีเนี่ย เครื่องดีเด้แต่บ่มีควันออกถอยเสียเครื่องดีเด้
ก็ได้ว่าแบบพับผ่าพับผ่า
ถ้ามันพับผ้าเนี่ยโอ้ยแปดเลยล่ะนี่
พัดพัด
ยางก็ ยางก็ใช้ได้อยู่ สภาพดี มันเป็นเบรกเป็นเบรกจิฟฟี่กระเทยครับ จิฟฟี่กระเทย เป็นตระกูล หก บี ดี ถ้าเป็นจิฟฟี่แท้ๆก็เป็นตระกูล หก บี จี นะครับ
แต่แปลงในนี่นี่ฟรีได้เลยนี่
เป็นเปลี่ยนขาบนพร้อม
เออครับ แมน
ขาบนก็ต้องเปลี่ยน
เส้นขาบนกับชุดไอ้นี่
อ่าจิฟฟี่จิฟฟี่โรบคอปก็ประมาณ หกพัน
อยู่บ่
ถังจิฟฟี่โรบคอปขาเบรกบนก็ สองพันห้าร้อย รวมแปลงก็ประมาณไม่ถึงหมื่น
ไม่กล้ารถถือ
ฮะ
ไม่กล้า
ของฟูโซถือครับ ฟูโซ สามพันกว่าบาท จิฟฟี่ฟูโซ
ระบบระบบตัดแบบแตกตัวนี้ ฮะ แตกยังรถหมูปูนนี่กี่นะ ขี่ไก่มาแล้วก็แตก
เท่ดีนะมูนะ เตรียมแล้วก็ปี
แล้วก็แล้วก็แตก
เดิมๆครับเดิมยันเดิมยันกองโซล่า เอาเบอร์ซิมให้อ้วนนะ <laughs> แล้วอ้วนจัดให้รับรองกับฟงไปคือกบนี่แหละ หมู่บ้านอ้วนจัดให้มาเจ้าของรถยกโป้เลยวันอ้วน จัดให้สองเกียวสองรอบ
สองรอบครึ่งเลย
สองรอบครึ่งรู้เรื่อง กระเด็นกระดอนไปเลย
ตอนนี้ท่อดังเลยเหรอถ้าค่ายออกนี่ท่อดังแป๊ดเลยเหรอเนี่ย
มาเปิดโลกเปลี่ยนไหมอ้วนจัดให้ ก็โอเคนะสภาพเดิมดีครับ พวกกันชงกันชนหน้าก็เปลี่ยน ย้ำให้ใหม่หมดนะครับ
ก็ได้จุดวิ่งกันแล้วนี่เนาะ
ราคาก็ ตั้งเอาไว้หกสิบต่อรอง นะครับ อืมโทรมาไว้สิ ท่านเดี๋ยวลงคลิปอยู่ <laughs> แสดงว่าสนใจเดี๋ยวนี้ไหม โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อนมีเหล็กราวข้างให้ด้วยนะสามไม้
ระแนงสามไม้
ระแนงสามไม้ครับ
ตามไม้
เสาสูงประมาณเมตรหนึ่งมั้งเนี่ยเสา เสาเมตรปะ
เจ็ดสิบ
เมตรสิบโอ้ เสาเมตรสิบไปเลยข้อเกษตร นี่ครับ
เอาไปแกมัน
รถยังไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะครับ มีรอยดันท้ายแค่ประมาณสองสามรอย เนี่ยหนึ่งสอง <laughs> เสียดาก เสียดากหนาฝนติ
เห็นหินไปถนนปูถนนดินอยู่
อืม
ดินวันลงทำมาเลย
น้องบักอันนี้ รถหกล้อดึงกับว่าปิงเนี่ยเรือน้ำกันนี่ <laughs> แล้วมันได้ล้มลงนี่ดึงกับว่าปิงน้ำเป็นเต้นตะกี้หรอ
โอ้ยรถไถฝอรถไถจอนเดียนี่เอาขึ้นยากเด้อรถไอ้อาดไหมคันยังไงไหมไปลมไหม แปะขวม เผาเดิม
ท่านมันกัน หัดในโค้งไม่เขียน เฮ็ด เฮ็ดท่านมันบุ่มลงก็เลยเดี๋ยวไปเฮ็ด
เชสซีดีไม่มีบวมเลย ไม่มีบวมเลยเชสซี
เล่าขางเขา
นี่ล่ะเล่า
เชสซีไม่มีบวมครับ
นี่ล่ะคนขับก็ไม่
แกซื้อมาแบบสภาพดีอยู่
นี่ล่ะ เขาเจ้าของ
แต่
ให้หัดไปนะ
มันก็เพดานราคามันก็จะสูงหน่อยเพราะว่าเป็นรถต่อใหม่เจ้าของเขาก็
โอ้ตัวนึง
ทำให้ดีเนาะเขาบอก
เอาไปเดียว
นะครับต่อรองโทรมาต่อรองผมได้ครับ
ตัวนั้นคือมืออาชีพครับ
ก็มีตัวนี้นะครับที่รั่ว
คือคือเอาไปซ้อม
บ่เฮ็ดให้เขาจีนี่กระปุกพวงมาลัยมันหัวนี่
หัวตัวหัวนี่ล่ะ
อ่าประมาณบ่ถึงพันบาทดอกรวมค่าแรง
เออเออเฮ็ดให้เหมือนล่ะ
ทะเบียนพร้อมโอนเขียนแบบให้พร้อมเลย นะครับ โอเค
ให้เขาแค่เฮ็ดน่ะ
เรียบร้อย
ว่าหันแอร์หนาวดิว่าหัน
เฮ็ดไปเฮ็ด
น้ำยาแอร์ย่อยออกไปข้างปอกๆเลยแอร์หนาว สงสัยน้ำยาแอร์ไม่ได้เติมว่ะ แอร์หนาวหน้าผากเกี้ยนๆน้ำยาแอร์ซึมแหละรุ่นนี้เออ รวยเลย โอเคโอเคครับ เดี๋ยวสิ่งไหนที่
แกก็เฮ็ดน้ำบักกันนั่นนี่
บอมันจอดโดนเนี่ย
เอาคนรถนั่นเฮ็ดมันก็มันคันนั้น
อืม
อันแม่ครับมันเหมือนได้ร้องเพลงอะไรที่มันเป็นแค่แรงงาน
ดอกแก
บักกัน
ของนายเลยนี่
เนียน
<laughs> บาดเหงื่อเลย
<laughs> ปาดเหงื่อแรงงานของนายดิ โอเคเดี๋ยวจัดให้หมดครับเวลาลูกค้ามาคุยกัน ก็มีอีกคันน่าจะขายแต่ขอไปปรับปรุงสภาพก่อนครับแค่นั้น เดี๋ยวไปปรับปรุงสภาพแป๊บหนึ่งครับ โอเคไปก่อน
เดี๋ยว
โอเคครับน้ำมันพาวเวอร์ได้เติมไปได้มันหัวออกหลายเติมไปนี่นี่ ออกหลายเติมแล้วแล้วมันติขาดมัน
มันเอาเวอร์ติ
ทำไมมันจะหอนก่อนดินี่มันตัวนี้แล้ว
ขาดไปเรื่อยมันน้ำเนี่ยมันได้เต็มเรื่อย
แม่มันออกมัน แม่มันออกซื้อเนี่ยปอก
มันออกคน
โอ้มันออกหัน
มันออกคน
ๆแม่น เดี๋ยวก็ ถ้าลูกค้ามาก็เช็คให้หมดแล้วครับ มาคุยกันเลย มีเบอร์สีพวกน้องอ้วนเนาะห่วยห่วยเนี่ยเนาะอ้วนเนาะครับไปว่าหัน แปะลอยพุ่นเนี่ยอ้วนเหยียบว่าหัน
อืมแล่นสบาย
แต่แลแต่แลนมันแลนออกมันแลนออกอยู่มันคันนั้น
แต่ขั้นไหนขั้นตีนมึงนี่คือ
หาเกียร์แต่ว่าเรียนดีนะ
เออแล่น
เรียนดีซ้ำหกเกียร์พุ่นนี่นี่
เออแลนดี
ขับเองไปสารคามไป
ครับเบิ่งมันเป็นจังได เออ
ยางเนาะไม่ขั้นนี้
กล้ากล้าขับได้
เออมันมันคือ
มันบัดมันจะอยู่มันก็อยู่ฟุดเลยนะ
มันนิ่งมันนิ่งดี
นิ่มดีนิ่มดี
แม่นคือเบรก
เออนิ่งนิ่มดีขั้นเขียวกันยังทีละ
บ่ได้
นิ่งดี บ่หยุ่มบ่แข็ง
ใส่โชค
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิป
พร้อมเลยข้างหลัง
ต่อไปก็
โชคไง
น่าจะเป็นเดี๋ยวให้แกทำคันนี้ก่อน ปรับปรุงเรื่องเอกสารเรื่องอะไรก่อนครับเดี๋ยวค่อยเจอกันเรื่อง สภาพรถก่อน
บ่มีเงิน
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ฮะ